ปั่นจักรยานยามเย็นกันค่ะ บรรยากาศยามเย็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกเป็ดค่ะ คอกเลี้ยงเป็ดไข่ บริเวณตรงนี้ก็จะติด ถนนเลยนะคะ ติดทางตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปบ้านสวนโคกหนองนากันค่ะ ระยะทางจาก ตรงบ้านในหมู่บ้านกับบ้านสวนโคกหนองนาก็ไม่ไกลกันมากนะคะ เราก็ปั่นไปสักพักนึงก็ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ท่ามกลาง ทุ่งนาสีเขียวเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสวนยางนะคะ ทางเข้าสวนยาง ข้าวสวยมากเลยค่ะ ก้อนเมฆดำๆฝนทำท่าจะตั้งเขาตกมาค่ะ ต้นข้าวสวยมาก ใกล้จะถึงบ้านสวนโคกหนองนาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ หลังคาสีแดงๆ บ้านสวนโคกหนองนา กับบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในบ้านสวนโคกหนองนา มีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ ประตูล็อกไว้ค่ะ ประตูปิดไว้มาดูข้างในกันค่ะ ได้ยินเสียง ใครคุยกันเนาะ เลยนะคะ บรรยากาศ ยามเย็นที่บ้านสวนโคกหนองนา เสียงดังๆจะทำอะไรกัน เดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆเลยค่ะ
ไปแล้ว เราต้องฝึกว่ายน้ำก่อน
แต่เจ๊จะ
ตู
เดี๋ยวยายจะเป็นคนไล่
เอา
โอ้ย
หนูไม่มีชุด
ยาย อยากเอาผมออกดีกว่า
ฮะ
หนูไม่มีชุดว่ายน้ำ
ไม่มีชุดเปลี่ยนโอ้โห
ไปเอาให้หน่อย
ไม่เป็นไร
เขาว่าชุดเขาอยู่นี่
ก็ใส่แล้วก็ใส่แล้วใส่เลยก็ไม่เป็นไร
บ่เหิง มาเปียกแล้วมา
ยาย
โอ้เล่นน้ำกัน
ว่ายน้ำกัน
ว่ายน้ำเล่นน้ำ
เอาเลยเอา
<laughs>
โอ้ย มา
หนาวไหม เย็นไหมน้ำ
เย็น
ข้าว
น้ำเย็นเลยเหรอ
ก็จะเป็นคนไล่หรือจะให้ยายเป็นคนไล่ ให้ใครเป็นคนไล่
ให้
ใส่อันนั้นเดียวใส่ข้างในนั้น มันคือน้ำ
หนู โอ้ไม่ใช่ไอ้อะ ลูกบอลลูกบอล
หมอนี่ดึงน้ำไว้เถอะ
ใครสำลักน้ำ
ไม่เดี๋ยวไอ
เบีย เต็มดัน ลูกยายเลย
ว้ายยายดู โอ้ยเอาอะลูกบอล
เอามาทำไมก็ไหวมา
ไม่มีแรงว่าย เดี๋ยวกินน้ำนะน้ำถึงคอ ยายเพิ่งย
ที่บ้านสวนโคกหนองนา บรรยากาศยามเย็นนะคะ
มายากอะก็กี้จะหลุด
บรรยากาศเขียวชอุ่มเลยช่วงฤดูหน้าฝนนี้ นี่เป็นหญ้าเนเปียเพื่อเลี้ยงวัวนะคะ ตัดไว้ให้วัว อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอล พื้นที่ว่างๆก็จะปลูกแซมหญ้านะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงวัวอาหารของวัว ช่วงฤดูกาลนี้น้ำ ขึ้นเลยนะคะน้ำเยอะเลย ฝนตกเกือบจะทุกวัน เดินพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ที่บ้านสวนโคกหนองนากันนะคะ กล้วยตัดลงมา ลูกเล็กๆน่ารักเลยนะคะ แหล่งอาหารชั้นเยี่ยมเลยสำหรับที่นี่ มะพร้าวก็สูงมากเลยนะคะต้นมะพร้าว นี่คือ มุม สระ ปลาวาฬตรงนี้เลยนะคะ ดูน้ำขึ้นเยอะเลยฝั่งมุมนู้นก็จะเป็น ตัวบ้านแล้วก็เป็นสระน้ำไว้อาบเล่นนะคะก็จะเป็นมุมพักผ่อนที่นี่เลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นพามาเดินเล่นเที่ยวเล่นที่บ้านสวนโคกหนองนาติ๊กเองนะคะ นี่ก็เป็นที่พักผ่อน ท่ามกลางแหล่งธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบ้านสวน ก็จะ ช่วงฤดูกาลนี้ก็จะรกหน่อยนะคะ ที่บ้านสวน ก็จะปลูกเป็นหญ้าเนเปีย ปลูก ตรงนี้เลยนะคะเป็นร่องทางเดิน ส่วนหญ้าที่เกิดตามธรรมชาติก็ตัดให้วัว กินเหมือนกันนะคะตรงทางเดินตรงนี้ ช่วงนี้หญ้าขึ้น ไวมากเลยนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนี่ต้นขนุนนะคะ ต้นขนุน พามาเดินชมเที่ยวเล่นนะคะ กับบรรยากาศดีๆ มะละกอ ใบตำอร่อยแซ่บๆเลยค่ะ มะละกอ พาทุกท่านเดินรอบสระแล้วนะคะก็มาที่ หน้าบ้านเหมือนเดิม ฝั่งทางนี้เลยหน้าบ้านนะคะ ส่วนฝั่งหน้าบ้านนี้ก็ จะมีสระน้ำรูปหัวใจ สระน้ำรูปหัวใจก็จะปลูกเป็น บึง บ่อบัวนะคะบัวแดง บัวแดงเขาจะบานช่วงเช้านะคะ ช่วงเย็นก็ ส่วนช่วงเช้าเราจะเห็นดอกบานที่สวยเลยนะคะ ก็ตรงนี้เป็นหญ้าเนเปีย ถ้าเราตัดก็จะโล่งเลยนะคะ หญ้าเนเปียขึ้นดีนะคะช่วงหน้าฝนนี้ บ้านสวนโคกหนองนาหันไปทางไหนก็จะ มีแต่ต้นไม้ล้อมรอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็น ต้นไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับ ช่วงนี้ ร่มรื่นเลยอะค่ะ
เก่งดี
หนักตูด
มันหนักกางเกง
หนักตูดหนูหนักตูด
ต้นนี้ก็ใส่มาใส่
เดินรอบหนึ่งแล้วค่ะ มาดูเล่นน้ำกัน <laughs> ตรงมุมนี้เลยนะคะ มุมลาน ใต้ถุนบ้านแล้วก็ลงมาเป็นสระน้ำ ไว้เล่นคลายร้อน นี่เลยนะคะสระน้ำ <laughs> สนุกไหม สนุกไหมเอ่ย
เอาละเอาละ ขอบคุณ ยืนได้เลยตื่นมาก
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ